วันนี้เราก็มาที่กองฟางกองเดิมนะคะ ผ่านไปนานหลายวันทีเดียวนะคะ เราก็ไม่ได้กลับมาอีกเลยมาอัปเดตกองฟางกองนี้ก็ยังใช้ไปได้แค่นิดเดียวเองค่ะนะคะมาเดินล้อกองฟางมาเดิน กินลมชมทุ่งดูสิคะกองฟางแบบนี้นะคะ ก็เป็นฟางที่เอาขึ้นแบบดั้งเดิมที่เคยเสนอไปแล้วนั่นแหละค่ะนะคะ เป็นยังไงคะ นี่เป็นกองฟางที่ถนอมฟางไว้นะคะ เพื่อให้ได้อ่าในการที่จะเอาไปปลูกผักหรือว่าเอาไปอ่า ให้น้องวัวน้องควายกินนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ เอาไปคุมผักคุมอะไรก็ได้นะคะ เห็นไหมคะก็มีกองฟางกองฟางบ้านของเรานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นี่เป็นของบ้านคุณยายค่ะนะคะ เห็นไหมคะ กองฟางน้อยๆกองฟางน้อยๆของเรานะคะ บรรยากาศกองฟางกองฟางเล็กๆบรรยากาศดีๆค่ะ ทุกคนดิชาก็พามาชมบรรยากาศกองฟางนะคะ วันนี้นะคะไม่ได้มานานแล้วค่ะทุกคนอาจจะอึมครึมนิดหน่อย แต่ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นนะคะ บรรยากาศกองฟางของเรานะคะ ทุ่งอาจจะไม่เห็นกันนานแล้วใช่ไหมล่ะนะคะ หลายคนก็อาจจะเคยเห็น หลายคนก็อาจจะอู้ไม่ได้เห็นนานแล้วนะคะ ก็มีหลายกองอยู่นะคะ ทุกคนนี่นะคะ ก็เป็นกองเล็กกองใหญ่กองเล็กก็คือว่ามีการใช้งานไปแล้วบ้างนะคะ ก่อนมีสี่กองนะคะเต็มๆใหญ่ๆเลยอันนี้ก็เหลืออยู่เล็ก ๆ บ้างใหญ่ๆบ้างปนกันไปนะคะ แล้วก็มาดูสิคะโลก แล้วก็ทุ่งสีเขียวก็ยังคงเห็นเขียวแล้วก็สวยงามอยู่เลยนะคะดิชาก็พามาชมบรรยากาศยามเย็นนะคะ ดูสิคะข้าวที่นี่เขียวขจีไปหมดเลยหลังจากที่ได้น้ำนะคะ แม้ว่าจะค่ำแล้วนะคะหกโมงกว่าไปแล้วนะคะ นี่เกือบจะทุ่มหนึ่งแล้วแต่ว่าบรรยากาศก็ยังชัดเจนนะคะ ดูสิคะทุกคนเขียวขจีทุ่งข้าวเขียวขจีนะคะ ทุกคนแล้วก็มีกองฟางนะคะ บ้านเรากองฟางบ้านเราเห็นไหมคะทุกคน บรรยากาศดีดีค่ะ ทุกคนดิชาชอบบรรยากาศแบบนี้มากๆเลยนะคะ ก็มาที่ไรก็รู้สึกว่า อืมนะคะ ให้บรรยากาศให้ความรู้สึกนะคะ ทุกคนนี่นะคะ เห็นไหมคะ กองฟางกองเล็กกองใหญ่นะคะ ทุกคนมาเลาะกองฟาง มาเลาะทุ่งโลกสีเขียวของเราเอาธรรมชาติมาให้ชมกันนะคะ เราจะได้สบายตานะคะ ทุกคนดีดูสิคะนะคะ เดี๋ยวพาเดินไปเดินไปดูนะคะ ตึงตึงตึง นะคะ ดูสิคะ เห็นไหมนี่ <laughs> ทุ่งข้าวโลกสีเขียวของเราเป็นยังไงบ้างคะนะคะ แม้ว่าจะค่ำมืดแต่ก็ยังพอที่จะมองเห็นได้อยู่นะคะ ทุกคนนี่นะคะนิชาก็พามาชมโลกสีเขียวของเรานะคะ เห็นไหมคะ ทุ่งข้าวสวยงามแล้วก็ มายืนเลาะกองฟางอยู่ตรงนี้นะคะ <laughs> มีกองฟางให้เราชมด้วยนะคะ ทุกคนนี่คือกองฟางและก็นี่คือทุ่งนาบนโลกสีเขียวของเรานะคะ ทุกคนบรรยากาศค่อนข้างดีเลยค่ะ ทุกคนนะคะ เราก็พามาเดินนะคะ เดินดุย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 นะคะ นี่บรรยากาศดีๆนะคะนะคะ ยามเย็นเดินชมวิวทิวทัศน์นะคะ <laughs> นี่ค่ะ เห็นไหมคะ กองฟางของเรากองฟางบ้านเราบ้านคุณยายนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ กองใหญ่ๆเลยค่ะ